กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้นะฮะอยู่บ้านกันนะฮะแล้วก็บำรุงสุขภาพกันด้วยนะกระชายขาวตรา บี จี ทำไมเราต้องทานกระชายขาวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บหนึ่งถึงแม้ว่าปริมาณผู้ติดเชื้อจะลดลงนะฮะแต่ในอากาศหรือว่าในอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันยังมีมลภาวะแล้วก็มันยังมีเชื้อโรคอยู่ผสมปนเปกันอยู่นะที่เราต้องหายใจเข้าไปเราต้องทำร่างกายของเราให้แข็งแรงนะฮะด้วยการเสริมภูมิคุ้มกันตัวเองไว้เพื่อต้านไวรัสนะฮะวันนี้กระชายขาวนะฮะตรา บี จี เนี่ยนะฮะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิแล้วเนี่ยนะฮะฆ่าเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยนะฮะเรายังใส่นี่ด้วยนะมะขามป้อมซึ่งมีวิตามินซีที่สูงมากฝนตกขนาดนี้เป็นหวัดกันบ่อยต้องทานมะขามป้อมด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่ามันจะบรรเทาอาการหวัดแล้วก็ลดอาการเจ็บคอด้วยเช่นเดียวกันแล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตากระตากระชายขาวเนี่ยตา
ครับ
บี จี ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีสารตกค้าง
อืม
บางยี่ห้อที่ขายตามร้านสะดวกซื้อหรือบางยี่ห้อที่ขายตามร้านทั่วไปเนี่ยมันจะทิ้งสารตกค้างแต่ยี่ห้อนี้ไม่ทิ้งสารตกค้างวันนี้ถ้าใครอยากจะได้กระชายขาวไว้รับประทานนะฮะเป็นครอบครัวหรือไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ถูกต้อง โปรโมชั่นวันนี้ครับ หนึ่งกระปุกราคาปกติ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ ห้ากระปุก ปกติราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เราไม่ขายครับ ลดให้เหลือแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วน
ฮะ
ห้ากระปุกหารแล้วเหลือกระปุกละ สองร้อย บาทกินไปเถอะนะครับ แน่นอนว่าใครสนใจแบบนี้รีบโทรเลยนะครับ เบอร์ขึ้นแล้ว ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ครับ หรือว่าที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะจ๊ะ
อ่ะนะฮะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อครับ
เอาละครับ พูดถึงน้ำท่วมเบรกนี้เราขอพูดถึงเรื่องของผลกระทบดีกว่าดาราศิลปินนักร้องหลายคนก็ หนักเหมือนกัน
ฮะ
โดยเฉพาะบ้านต่างจังหวัด
ฮะ
ไร่นาสวนบ่อปลาบ่อเปินโดนหมดเลย
ฮะ
เริ่มต้นที่คุณอาภาพรนครสวรรค์ครับ นึกว่าจะรอด เผยน้ำท่วมนาข้าว แล้วก็ไล่มันไปกว่า สองร้อย กว่าไร่แล้วนะฮะ
โอ้โห
อ่วมกันไปตามๆกันเลยจริงๆ คุณผู้ชม สำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันในจังหวัดของนครสวรรค์ด้วย แล้วก็มีหลายพื้นที่สุโขทัยสุโขทัยโดนหมด แต่ล่าสุดเนี่ยนครสวรรค์บ้านพี่ฮายไง ก็นึกว่าจะรอด แต่สุดท้ายนาข้าวเนี่ย แล้วก็รวมถึงไร่มันกว่า สองร้อย กว่าไร่เนี่ยนะครับ ก็จมอยู่ใต้บาดาลหมดเลย
ค่ะ
โดยนะครับพี่ฮายได้มีการโพสต์คลิปภาพความเสียหายครั้งนี้พร้อมกับแคปชั่นว่าน้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแล้ง นึกว่าจะรอด สองร้อย กว่าไร่ ทั้งนาข้าวแล้วก็ไร่มันเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำสามวันเลย
ก็คือจบเนอะ
จบ
จบนะ
ข้าวเนี่ย ที่บ้านที่บ้านมีนาเนาะ
เออ
เจ็ดวัน
เออ
คือ limit จริงๆไงเจ็ดวันนี่คือจะแย่แล้วนะ
อ่าฮะ
ถ้าน้ำน้ำอย่างเงี้ยท่วมข้าวอ่ะเจ็ดวันคือแย่
เออเออ เออ
แต่มันเนี่ย สามวันก็แย่แล้ว
อ๋อเหรอ
มันอะสามวันแย่เขาบอกว่า
เนี่ยข้าวเลย
เพราะมันมันอยู่ใต้ดินแล้วน้ำอ่ะมันเป็น
อ๋อ
อ่าเขาเรียกว่ามันจะเน่าน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะครับที่บ้านไม่ได้ปลูกมันแต่ว่าที่บ้านเพื่อนก็พูดอยู่บอกว่ามันมันเสียหายเยอะกว่าข้าวนะ
อ๋อ เออ
ข้าวเนี่ย limit เจ็ดวัน
ค่ะ
แต่น้ำที่ไหนอะเจ็ดวันลดอะ ถ้ามันไม่ใช่น้ำไหลผ่านถูกปะ
เออ ใช
บางคนอะเจ็ดวันกลัวมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกอะดิอย่างนครสวรรค์เนี่ยตอนแรกอยู่หัวเข่า
่ เออ เออ
มาวันจันทร์อยู่ตรง
เอว
สะดือแล้ว
เออ
ล่าสุดเมื่อเช้าดูข่าวมาตรงราวนมแล้ว
เออ เออตรงสะดือหรือตรงหำนะอู้ทำไมหำหำนูนมากเลยอ่ะ
สะดือสะดือ มันมีตรงไหนล่ะเนี่ยอ้าวดู
เออนูนมากเลยอ่ะ
ขยันดูกันจัง
คนใน YouTube เขาบอกพี่โอมหำใหญ่มากโอม
โอ้ยสี่เก้าแค่นั้นแหละบอกไปเลย
อุ้ย
หมายถึงไซส์รองเท้าใส่แค่ไซส์สี่สิบเก้า
ถุงยางสี่สิบเก้า เล็กจังเลย
จะได้จบจบ
เออ
เอออ่ะจากไปดูกันต่อเลยไหมคุณแม่
โอ้ ย เอ้ยของมึง
อ่ะจากคุณไฮไปแล้วไปดูคุณตั๊กแตน ชลดาดีกว่าครับ
ค่ะ
โดนเหมือนกันครับที่อำเภอพระทองคำโคราชอ่าย้ายกันมาเลยนะจากเหนือจากเหนือตอนใต้ไปสู่โคราชกันนิดหนึ่งนะครับ
ประตูสู่อีสาน่
อาตอนนี้ก็บอกว่าน้ำท่วมหนักเหมือนกันสวนไร่นาโดนท่วมหมดเลย
ฮะ
แล้วก็ความเสียหายที่หนักเนี่ยก็น่าจะเป็นปลาที่เลี้ยงไว้ทั้งสี่บ่อออกไปไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้
ก็เขาจับกันริมถนนนะที่เราเห็นไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว พืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้กว่าสองร้อยต้นเนี่ยก็ท่วมตายน้ำหมดเลยไม่แน่ใจว่าหลังจากที่น้ำลดลงแล้วเนี่ยความเสียหายจะประเมินออกมาเป็นยังไงนะฮะ
อือฮะ เออ อือฮะ
เพราะว่าโคราชฝนยังตกอยู่เลยคุณแม่จ๋า
ใช่
แล้วก็ต้องทำใจบอกว่าตอนนี้คือ จะรับมือไม่รู้จะรับมือยังไงแล้วน้ำมันมาแล้ว
ตอนนี้น้ำน้ำ
ทำอย่างเดียวคือทำใจ
นนมาแล้วใช่ไหมนนปทุมมาแล้วนี่เนาะ
มาแล้วขอมาแล้วขอแจ้งเตือนแล้วตอนนี้อยุธยาเนี่ยตอนนี้อยุธยาอ่างทองก็อ่วมแล้วจ้า
มาแล้ว เออนะคะ
สุพรรณบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำก็อ่วมแล้วจ้า
ค่ะนะคะ
อ่ะ ดารานะครับที่ได้รับผลกระทบก็สู้ๆกันไปแต่อีกหนึ่งคนที่ก็ไปช่วยเหลือเหมือนกันที่นครสวรรค์ครับ
ค่ะ
พี่ไทด์ เอกพันธ์ครับลุยน้ำท่วมหน่อยนะฮะช่วยโควิดแล้วก็ต้องไปช่วยน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ค่ะ
ลั่นว่าตอนนี้ก็ถือว่า โดยเฉพาะอำเภอท่าตะโก
ค่ะ
น้ำท่วมค่อนข้างสูงมาก
ฮะ
ก็จะเข้าไปในบ้านซอยลึกๆเนี่ยบางคนลำบาก
ค่ะ ลำบาก
หรือบางคนน่ะบ้านน่ะหายไปแล้ว
ใช่
ไม่เหลือแม้แต่หลังคา
ค่ะ
ก็ต้องออกมาข้างนอกกันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับอันนี้มามาเล่าให้ฟังสรุปว่าทีมงานเนี่ยก็เป็นการประเมินเรื่อยๆ
ค่ะ
หากฝนตกเพิ่มเนี่ยความเสียหายมันก็เยอะขึ้นแต่ถ้าฝนมันหยุดมันก็ชื่นใจหน่อยเนาะพี่น้องชาวบ้านให้กำลังใจครับทุกจังหวัดนะไม่ใช่แค่จังหวัดที่เราพูดมานะตอนนี้หลายจังหวัดโดนกันทั่วหน้าเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะ
เหลือแต่บ้านเรายังไม่โดนนะนนทบุรีแม่กรุงเทพ
แม่กรุงเทพ
โอมนนท์
กูเคยโดนไปแล้วปีห้าสี่
ฮะเฮ้ยแต่เออแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานที่อมดูเขาประเมินสถานการณ์กันอ่ะเขาบอกว่าปีนี้จะไม่เท่ากับปีห้าสี่
คลองคลองสามวา อืม ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เพราะว่าตอนปีห้าสี่เขาเป็นอ่าเป็นเป็นพื้นที่ระบายน้ำ
เออ อืม
สายไหมคลองสามวาแต่น้ำท่วมอ่ะหน้าปากซอยอ่ะ
อืม
ครึ่งแข้ง
อืม
แต่พอเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็แค่ตะตุ่ม
อืม
มันไม่ได้ท่วมเข้าไปในหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านแม่มันเป็นหมู่บ้านใหม่ไง
อืม
แล้วก็เขาทำสูงขึ้นมาไง
อืม
ทำสูงขึ้นมามันก็เลยเข้าไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายอ่ะแต่ก็เป็นแต่ก็เป็นพื้นที่รับน้ำเขตคลองสามวา
อืม จะท่วม ครับ โอ้ยให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ
แต่งงมากตรงสนามกอล์ฟนี่แห้งหมดเลย
ทำไมอ่ะ
เขาคงสูบน้ำออกหมดไงแต่ว่า
อ๋อ เฮ้ย แต่มันกว้างนะถ้าแต่ถ้าน้ำเข้าไปเนี่ยคือแบบได้น้ำเยอะ
มันกว้าง แล้วก็มันไปท่วมตรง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 อีกอีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนบ้านเพื่อนแม่ที่อยู่ตรงทางไปซาฟารีอ่ะทางไปนะไม่ใช่ซาฟารีนะคะทางไปซาฟารีเขาก็บอกไม่ท่วมเพราะตรงนั้นเขาสูงกันหมด
เออ อืม อืม
แต่ของแม่เขาไม่ได้ท่วมแค่นิดเดียวแค่นิดเดียวก็เดินเดินลุยน้ำไปแต่ก็มีน้ำน้ำก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะเกือบเป็นอาทิตย์มั้งกว่าจะแห้งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะข้างหลังเป็นคลองไง
อืม
เป็น
ตอนปีห้าสี่ผมยังไม่ได้เข้ากรุงเทพเลยอะ
อ๋อยังอยู่บ้านนอกใช่ไหมอ
ยังอยู่สุพรรณอืยู่แหมเขาจะใช้คำว่าบ้านนอกเขาใช้คำว่าต่างจังหวัด
ม ก็บ้านนอกไงเอออยู่บ้านนอกตอนนั้นทำอะไรอยู่แต่งหญิงอยู่ที่สุพรรณวิ่งไปวิ่งมา
ไม่ใช่ไม่บ้านนอก ไม่ใช่ก็เรียนมัธยมนี่แหละจะเป็น
อ๋อเป็นกระเทยเด็กโอเค
ไม่ใช่เป็นเป็นกระเทยเป็นผู้ชายเตะบอล
อ๋อ ผู้ชายนะ เอาเตะบอล
เตะตะกร้อ
ชอบเป็นนายทวาร
เออเฮ้ยเป็นประตูเหรอ
อืม เออนายตะเล่นตะกร้อก็เป็นห่วง
เป็นห่วง
เพราะว่าโบหมดแล้ว <laughs> ห่วงโบโบ
เฮ้ย ใส่ลายมาก
เอาเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะต้องขอขอบคุณนะกระชายขาวตาบีจีด้วยวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับหนึ่งกระปุกราคาปกติ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ ห้ากระปุกลดเหลือ หนึ่งพัน บาททั่วเท่านั้นหารแล้วกระปุกละแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจรีบโทรได้เลยนะครับ เบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือนี่มุมขวาหน้าจอคุณผู้ชมเห็นไหมสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยกับโค้ชสุขภาพดีนะครับ
อ่าเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ